สวัสดีค่ะ มาพบกับคนดวงดีมีโชคประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะมาเป็นคนดวงดีมีโชคของอาจารย์รักษ์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดแชร์แล้วก็ส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์ทุกท่านกดกันหรือยัง กดกันแล้วมาฟังกันเลยค่ะสำหรับคนดวงดีมีโชคลำดับที่ 1 เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้ดวงเฮงมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหญ่กันนะคะ มีทั้งการเสี่ยงโชคหรือการตามเงินเก่าก็จะได้รับผลดี เรียกกันว่ารับทรัพย์รับโชคกันไม่อั้นเลยทีเดียว ดวงดีมีโชคแบบนี้มามูเตลูกันสักนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ให้มันทำบุญทำทานกันบ่อยๆนะคะ ไปวัดไปวาไปใส่บาตรอย่าลืมนะคะ ถ้าเจอคนยากจน หรือสัตว์ที่เขาจรจัดก็สามารถทำบุญกับตรงนั้นได้ เรียกว่าก็จะเป็นผลบุญอันนึงที่จะส่งผลให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมนะคะ ข้อสำคัญในการทำบุญการทำทานทุกครั้งต้องกรวดน้ำทุกครั้งด้วย มาดูลำดับที่ 2 ของคนดวงดีมีโชคกัน อาจารย์ลักษณ์ยกให้คนที่เกิดวันเสาร์นะ เรียกว่าเป็นคนดวงดีมีโชค ได้รับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้เก็บออมเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว ยิ่งได้ทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ต่างๆ หรือทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคค่าน้ำค่าไฟจะได้อานิสงส์มากขึ้น อย่าลืมกรวดน้ำให้กับเทวดาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วย ข้อสำคัญ ดวงเฮงดวงปังแบบนี้ได้เงินมาต้องแบ่งให้กับผู้มีพระคุณด้วยค่ะ มาลำดับ 3 ของคนดวงดีมีโชคนะคะ อาจารย์ลักษณ์ให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงนี้นะบอกได้เลยค่ะว่ากระแสบุญที่ทำมาแรงเหลือเกินทำให้คุณได้รับโชคลาภอย่างต่อเนื่อง และยังยิ่งเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมชอบทำบุญยิ่งดีเข้าไปใหญ่หากใครก็แล้วแต่มีการติดบนไว้ตรงนี้ต้องรีบแก้นะ เพราะมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภอีกต่อหนึ่งด้วย ส่วนการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับคนพิการด้านสายตา จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่มากขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ลักษณ์ก็ขอยินดีกับคนที่เกิดในวันจันทร์ วันเสาร์แล้วก็วันพุธกลางคืนด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นคนดวงดีมีโชคสำหรับวันที่ 17 มกราคมนี้ค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ คนที่อาจารย์ลักษณ์ไม่ได้พูดถึงนะ คุณก็อาจจะเป็นคนดวงดีมีโชคใหญ่ได้ด้วยนะคะ หากรู้จักการทำบุญการให้ทานการช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก จะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งนะที่จะทำให้โชคลาภเงินทองวิ่งเข้ามาหาเรา ครั้งหน้าค่ะเรามาพบกันใหม่กับคนดวงดีมีโชคว่าจะเป็นลำดับของใครสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยขอให้มีโชคลาภกันทุกคน สวัสดีค่ะ